ชาบาดีชาบาดีพี่น้องป้องไปทั้งหมดทั้งหลายทั้งคนเด็เข้ามาเบิ่งมืม่อนี้ช่ไหมในน้ำเวทีเกี่ยวกับการนำใช้ VP a พ p a พแล้ว p p y ดอลลาร์ออก่อนอื่นนะครับเข้าไปเพจชาโต้เข้าก่อนเข้าไปน้ำกันเลยเดอ,อไปเข้าไปเลยโกดเข้าไป V p a พโอแม่โกดเข้าไป กูโก้เพ่แรกก็เข้าไปคลิมคําว่าวิเพ่ดอดลา่าแรกก็คลิกเข้าไปเลยแล้วก็ไปติดตั้งนี่ติดตั้งแล้วไนขั้นติดตั้งแล้วก็กราฟขึ้นไปดาวน์โหลดติดตั้งวิเพพัดคือเก่าขั้นติดตั้งแล้วก็เปิดเลยเปิดน้าเข้าไปเลยพี่น้องพี่น้องป้องไปผู้ใดบุ้วเพ ยามนี่แมนเชยเชย,ยเขาหาเงินกันง่ายๆด้วยแอปวีเพย์วองไวท้ทันใจใช่เล้วใช่ชาบายได้เงินขึ้นมาทุกเครื่อข่ครพี่น้องพี่น้องพี่น้องฮู้แล้วบอขั้นฮู้แล้วเราไปเฝ้าไปเบิงไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แนเด้อช่วยเป็นกำลังใจให้แอดแน่แอดมาใหม่แอดมาลุกใหม่เด้อพี่น้องอ้าวมาหอดนี่ก็ขอ ค่ำว่าชาบายดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อชีบอกให้กล่าวค่ำว่าาบายดี